และนี่คือฟอเรนโล่เขียว น้องมาลำกับบอทดูว่าจะลำประมาณไหน แคมเฟอร์ ไฟเตอร์ ฟอเรน อะไรครับ แล้วก็เอาอาญามาประหารชีวิต
ตอบให้จริง
เงินเงินเงินในโนมีไม้เงินหน้าเงินเนาน้องมือ นี่เดี๋ยวก็ลองเพลงตอนเข้าเกม ว่าฟอเรนมีความสามารถในการต่อสู้ ตัวเดียวอย่าง ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าระยะของ เขาค่อนข้างโอ้ อ่านไม่ทัน
แม่จ๊ะ น้ำใบบัวบก
นี่คืออาวุธที่
ส่วนน้ำใบมะรุมเข้มข้นเนี่ย
ใช้ ไม่เหมือน
ใส่คุณลักษณะยังไงนะ
กับ อันนี้สักเท่าไหร่ เอาเปิด
คุณสาริกาคะ
มังกรมา
ไปเหรอคะ
มังกรเขาจะลำใส่เจแล้วเนาะ
เป็นเรื่องวุ่นวาย
ในโนนี่ไม้เห็นหน้าเนเนาหนัง ซึ่งซาใส่มาหน้าก็โอ้โหโคตรเร็ว มาสิไอ้หนู หนู ก็อยากโดนลำดอกสี่ไหม หนู
ลุยแล้วนะ
โอ้ย ไอ้ชีบ้า ชีมันกันน่ะ นี่จะลำใส่แป๊บแดงดู โอ้โหปลาดอกไม่โดนเลยโอ้ย
น้ำใบบัวบกรสชาติกลมกล่อมเยอะ
เดี๋ยวให้อาย่าอยู่นิ่งๆก่อนอาย่าอยู่นิ่ง โอตะอยู่นิ่ง
ช่วยบำรุงหัวใจ
เดินมาข้างนอกก่อน ให้อาย่าเดินมาข้างนอกก่อน
ทำให้ชายท้อง
ไม่น่าไปตีมังกรเลย
ก็อาจจะทำให้ท้องเดินได้
โอ้ย นิ่งๆดิ
รู้เยอะ
ไปไหนอะ ไออาย่าไปไหน
สายเรา แก้มใต้น้ำใบมะรุมรัศมีเด่น
ปิดคลิป
สายตาค่ะ
นี่
คุณรัศมีตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ไปแล้ว เป็นหน้าเงานั้น คือชาใส่หน้าของกันหน้ากันหน้าแต่มากองเจอส่วนเอาให้ฟงดูดูดูเลยเดียว เธอมันน้อยวันนี้งานยากเธอก็ จะให้ ยิงยิงยิงในห้องนี้ไหม เป็นหน้าเป็นเราสาว คือชาใส่มาหน้าก็กันหน้ากันหน้ากันต้องเจอส่วนเอาให้ฟงดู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 เดียวสาว เธอมันน้อยวันนี้งานยากเธอก็ไม่ก็ให้ ตื่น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  ตื่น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  ส่วนเอาให้ฟงดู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  เธอมันน้อยวันยันยัดเธอก็ไม่ก็ให้ ยิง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 ให้ห้องนี้ไว้ เห็นหน้าเห็นในใจ ที่จะใส่มาตาโตกันหน้ากันหน้ากันต้องเจอ ไปลำใส่มังกรดีกว่า โอ้ยมังกรสตัน แรงเกินแรงจัด จริงๆฟอร์เรนมันต้องใช้ฟิกเกอร์นะ ยิงยิงยิงมันมีเลยไหม งั้นน้องเราใจ กูซาใส่มาหน้าก็กันหน้ากันหน้าให้วันกองเจอส่วนเอาให้ฟงนี่เลยเราเฮียเจ้า คือมันน้อยมันมีเงินเยอะเธอก็ไม่โกให้ ยิงยิงยิงเงินในห้องนี้ไหม ฉันไม่ให้เราเจ้าไม่ สู้ซาใส่มาหน้าก็กันหน้ากันหน้ากันกองเจอส่วนเอาให้ฟงนี่เลย เจ้า คือน้อยมัน โอเค เก็บอมตะ โอ้ย จะเป็นตัวเล็กหาว่าแสงอะไรล่ะ คุณจะเป็นตัวเล็กหาว่าแสงอะไรล่ะ คุณจะเป็นตัวเล็กหาว่าแสงอะไรล่ะ โหโคตรแรง ฉันจะยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้เพราะฉันจะได้สแตท และฉันจะลำดอกสี่ โอ้ยไออายะ กลยุทธ์ อัปเกรดให้อายา อัพเงินให้อายาแล้วอายามันออกอะไรของมันวะน่ะ ไปอายา เอ็งออกอะไรของเอ็งอะดูมันออกเหี้ยนะไม่รู้ ตื่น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 ดันตันตรง ตรงเตาไทป้องตื้อเปิดตื้อปือตื้อเบอร์เตอร์ ตื้อบุญตะโมยังเตียนยอดเตอร์กาไม่โกขให้ ยิงยิงยิงงานนี่ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง ยิงยิงยิงน้องให้น้องนี่ไหม นะล้ำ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  อีก7อีก2คิว 2คิวพอใจแล้ว
You have to find things to make you happy. Why can't talk about others?
ล้ำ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  ของไม่ดีเลยนะสหาย นี่เองกล้าพูดได้ไงเนี่ยฟอเรน
You have a lot of time to
อะไรอะไรอายะอะไรอายะ ห้าวของอายะโอเค คลิปก็น่าจะพอแค่นี้ นี่คือมารับโชว์กับบอทนี่คือ นานชิบหาย แล้วเอาก็สเลเยอร์ เมื่อกี้ถือว่าไม่มีคนเห็นแล้วกัน เอามาดิอาญาไปไหนอะ อย่าเพิ่ง สวย ตีมังกรอีกตัวหนึ่งพร้อมอาญา10คิว ก็จะ10คิวแล้วอาญา ว่ามันเริ่มจะปาไป10นาทีแล้ว คิดว่ามันเริ่มจะปาไป10นาทีกว่าแล้ว มันเริ่มจะไปถึง10นาทีแล้ว โอ้10แล้ว ว้าว โอ้โอ้โอ้ พอสกิล2ไม่ใช่ ไออายะเองเป็นอะไร ที่หาอะไรล่ะโอ้ เออมองไม่ดีเลยนะซาร่า เมื่อกี้แกพูดว่าซาร่าหรือว่าสหายเนี่ย 2อีกคิวเดียวพอ สหายเข้าป้อมทำไมสหายอาญา สหายอาญาคุณทำอะไรของคุณน่ะ โอเค คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะ เฮ้ย เอา10 นาทีไปเลยดีกว่าไหนๆก็จะถึง ไหนๆก็จะถึงอยู่แล้ว10 นาทีไปเลย
ที่ใส่ใจและเทคโนโลยีที่ช่วยคุณให้ไปถึงเป้าหมาย
นิ่งนิ่งนิ่งยังไงหงตีไม้เห็นหน้าให้เรานั่งมือสู่สาไทยแม่นาคอกันนอกันไปวันกองเจอส่วน หาวให้ฟงนี่มือนี่นาเฮียสังเกียเสือมันน้องวังเนียนรถให้ฟงนี่โอ้ย ตื่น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 โอเคคลิปครบ10 นาทีแล้ว คลิปก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ